สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวสวน อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์นะครับ วันนี้มา พา น้องอันกับน้องอินมา กินหมาล่า นะครับ ก็เลยแวะเดินขึ้นมาที่อุทยานร้อยปี จุฬาลงกรณ์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ชั่วโมงละ 20 บาท 12 ชั่วโมงแรกนะครับ ก็จอด ลง เดินไปทานข้าวกันนะครับ อันนี้คือสวนกลางเมืองนะครับ อุทยานร้อยปี จุฬาลงกรณ์แวะมาได้ครับ ขึ้นมาฟรีนะครับ ถ้าเกิดเรามารถเมล์หรือ มารถประจำทาง รถไฟฟ้ารถอะไรก็ขึ้นมาดูฟรีได้ ส่วน ถ้าจะมาจอดเงินรถก็ต้องเสียเงินชั่วโมงละ 20 บาท 12 ชั่วโมงแรกครับ นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินไปดู นะครับ เป็นสวนกลางเมืองนะครับ ก็เขาก็คงเอาดินเอาหิน เอาหญ้าขึ้นมาปลูกข้างบนตึกนะครับ ข้างล่างนะครับเป็นที่จอดรถ เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ อยู่ประมาณชั้น 3 ชั้น 4 อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์ นะครับ แถวสามย่านนะครับ ก็เป็นแหล่งธรรมชาติพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินมาดูข้าง ถนนนะครับ เนี่ยฮะ ข้างล่างจะเป็นถนน นะครับ ถนนเส้นนี้บรรทัดทองนะครับ มีของกินเป็น 200-300 กว่าล้าน นะครับ ก็พามาเยี่ยมชม ก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยขึ้นมาดู น้องอิน ฮัลโหลหน่อยลูก say hello น้องอัน say hello ลูก โอเคนะครับนู่นหน้าตึก ความสวยงามก็ใช้ได้นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจ ข้างล่างก็เป็น slope ตรงนี้จะเป็นชั้น2นะครับ ข้างล่างเป็นชั้น2นี้ประมาณชั้น3นะครับ ไปยังถึงนู่นนะครับ สวนอุทยานร้อยปี